สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องที่เขามารับชมช่อง บ่าวดาวบ้านนา วันนี้ก็พากัน เข้ามาบ้านสีสว่างพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่า ทีวี ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้นั่นแหละมันมันเบิ่งช่อง ช่องเจ็ดช่องวันบ่ได้ก็เลยเข้ามาเบิ่งให้อีกเนาะ ทางเข้าบ้านน้องหลีด มีคนอยู่อยู่บ่ น้องหลีน่ะเผากล้าอยู่นะนำแม่ย่าพี่น้องก็เลยบ่ได้เข้ามานำ เดี๋ยวนี้บ่ตามันสิออกบ่จักโอ้เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นมันได้ เด้คุณยายก็อยู่อยู่เฮ็ดหยังแล้วจนนั่งเฮ็ดพุ่น
เป็นยังเบิ่งบ่ได้
ฮะ
เป็นยังเบิ่งบ่ได้
เดี๋ยวเขามาเบิ่งให้เบิ่งได้ในช่องอื่นน้องหลีดว่าช่องเจ็ดกับ
จักแล้วบ่รู้จัก
อิหยังเฮ็ดอิหยังอันนี้นะ
เสียหยา
อ๋อเสียหญ้า เห็นหนังกองก้ออยู่ในนี่แหละพี่พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า
เสียไป นี่แล้วเสียหยาของก้อของก้ออยู่นี่แหละ
<laughs> เออเสียมแล้วยาวแล้วดาวสวนหน่อไม้
ว่าสิปลูกมะกะโพดใส่
ได้
หักปลูกไปแล้วเช้านี่
โอ้ มีแบะเขาอยู่
อืมบ่เด็ด
บอนมีแบะเขาอยู่เหรอวะ
ไป
มีแบะนี่เช็ดได้ยาย
มันตกกับใครแน่
อืม ให้เพิ่นก็เสียหยัง
รีบจะเข้ามาสิ
บ่เผากล้ามีคนเผากล้าซ้ำนำแม่ย่า
เออ เบิ่งให้กู
อืม
หักอีหลีบ่มากูก็เบิ่งบ่เป็นดอกหักเบิ่งช่องได้ก็บ่ได้หมอวะ เป็นหยังแหละหมอวะ
อืม เบิ่งไปบอกพ่อให้พ่อเขามาเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งให้ก่อนเด้อ
อืม อืมไปเบิ่ง ลูกหนูจักนะ
อืม
กูหนูบ่จัก
บ้านรอบๆข้างพี่น้อง จะเป็นถนนเส้นใหญ่ นี่นะ ต้นดอกไม้เพิ่น เป็นอะไร มันเคลื่อนวะนี่ฮะติดจานอยู่นี่พี่น้อง จานดาวเทียม ติดไว้อยู่นี่ ตะกี้ติดบังอันนี้มันบ่อยู่ก็เลยมาติดอยู่พี่มันจังบ่มีบอนบัง ให้มันโล่งๆเนาะเพื่อนเขาเจ้าก็ยังติดบอนโล่งๆเลยนะ จานสีฟ้าๆนะเพื่อน ข้างๆกัน เขาก็เลยเอามาติดวันนี้ ไปขึ้นไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ขออนุญาตยายกับน้องหลีดแหละ มาเบิ่งกัน จานมันเคลื่อนบ่เป็นคือเก่าแต่แต่ว่าสิหาบอนตั้งให้ใหม่อยู่ เพราะว่าพี่น้องว่าเสี่ยงกับการตกแตกว่าซั่นเด้น่ะแป้นแล้วนี่ มีแป้นหาบอลเฮ็ดให้ใหม่อยู่พี่น้องมีโตบอลใหม่อยู่โอ้ย ตอนนี้เอาสัญญาณก่อน ถ้าสิหาบอล กล่องอิหยังที่มันเรือใหม่อิหยังที่มันนั่นแข็งๆกว่านี้เนาะ อย่ามันตกแตก แม่นอะไรพี่น้องมันคอมเมนต์กะ ได้มาแล้ว เมื่อกี้นี่มาอยู่ไหน มาแล้วช่อง ช่องสามสิบสี่ นี่พี่น้องเอ้ยทีวี สิบสี่นิ้วพอดีเนาะพอหน่อยพอใหญ่พอดีแหละบ่เปลืองไฟใหญ่ไรกับเปลืองไฟ ก็ได้เบิ่งเบิ่งกับยายเพิ่นเมื่อคืนนี่น้องเนยก็มานอนน้ำน้องหลีดนี่แหละนอนอยู่นี่เลยพี่น้อง บอนสุเพิ่น <laughs> อันนี้สิเป็นบอนยายนอนนี่บอนหลาน
มาจุ่มเลยนะ
เมื่อกี้นี่มาแต่ว่ามันไปอีกแล้ว เป็นตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อ ตู้หมอนของยายเฮ้ยน้องหลีดเพิ่นมักเลี้ยงแมวเพิ่นก็มีแมวอีกเด้พี่น้องเอ้ยบ่ดู มาแอบเบิ่งค่าไฟฟ้า ยายกับหลานเดือนเดือนเมื่อกี้นี่พี่น้องเปิดเท่าใดเพิ่น อ๋อเพิ่นเบิด ซาวห้าโอ้ย ซาวพัน หกร้อยซาวพันหกร้อยตัวนี้บ่ได้ใส่ตัวนี้ มันไปอีกเลยเด้ อันนี้หกพันตัวนี้บ่ได้ใส่ไฟเลยพี่น้องอันนี้สิบสี่พัน ก็ประมาณสี่สิบบาท นี่เลยค่าไฟแต่ว่ามีโทรทัศน์พัดลมเข้ามาก็สิแพงอยู่เดือน แพงกว่าอยู่ บ่มีบ่มีอีกแล้วดาวมันเคลื่อน ออกมาทางนอกวันนี้มันร้อนพี่น้องอยู่ใน อาหารคุณยาย สมปลาจอมสมปลาหน่อย เพิ่นเฮ็ดกิน นี่แหละบอนครัวเพิ่นกับบอน ดังไฟหนึ่งเขาเพิ่น ขออนุญาตถ่ายเลยเนาะ ว่าขอเพิ่นแล้วเขาสิถ่ายสิหยังก็ขอบอกเพิ่น นี่นี่ข้าวสารเพิ่น อันนี้บอน เครื่องปรุงต่างๆพริกเกลือแป้งนัวมันบ่มาคันมามันขึ้นรถ อืมนี่แหละ บรรยากาศวิวหมู่บ้านสีสว่าง
ชัดลงล่างใช่ไหมนะ ไม่นะชัดชั้นไว้
ก็
มันจะชักเดือนก็ไม่ได้ชัก
พาไว้นี่แล้ว
เสียหยาจะก่อน โอ้โห จัดมาขังพักขัง
กินข้าวเช้ากับหยังคุณยาย
นี่สมแวะ
ถึงปลาแตะ
ข้ามเอามาให้
เออข้าวเห็ดเหรอ
ที่คำ
อืม
คำแมวกลาน มาเก็บผักบกมันหาย
อืม
ช่องเสือมาเก็บเสือละวานตอนเช้าเต็มตาตอนค่ำมาพี
เขาเห็ดอะไรกินเนาะเขาเมื่อพัดเมื่อกินกับแกง
พัดกิน
อ
ไปทือดทอดสะพานนะ
ม อืมอืม
อุ้ยกูกินแซ่บกินดีกูจะบ่เบ้อ
เจ้าเลยไปปลูกซื่อๆบ่ค่อยได้กิน
บ่บ่อยาก
น้องหลีก็บ่ค่อยมัก
อืม
ผักบุ้งน่ะบ่ค่อยกินปานใดถ้าลวกน่ะกินอยู่เล็กน้อยหั้นแหละ คุ้มกิน
ถ้าใส่เพอมันก็ยังบ่กินมันไปใส่เพอก็ได้
อืม
แต่หัวแล้วชัดตุหาบ้านเมืองเลยกินน้ำ
แม่นเลี้ยงบ้านเมือง บ่ดาวกำลังเสียนจานอยู่พี่น้องเอ้ย
เช้าคนละเฮ็ดแล้วมันกัน
มันมันมาเลยนะ
หมุน บางบางใดมันมาแล้วบางใดนี่ อ้าวบ่อยู่
จานอันนี้มันชามหนึ่งนอกนี้เนี่ยนะ
ตัวใด
สูบน้ำอาบมันกีดทางทั่วไปนะ
เออ
สูบน้ำชาลาอาบกลางคืนมา
เป็นหยังดอก เบิ่งของเขานำ
มาจานให้มา
เด้พี่น้องมันมาแล้ว เบิ่งได้แล้วบัดนี้
กูหมักกับข้าวแล้วมาขูดใส่เท่ากันนั่นน่ะ
คุณยายเพิ่นสิเฮ็ดหวานบ่
กูว่าจะเห็ดวานเห็ดวันชิน
อ๋อเพิ่นมีอันบักพะบัก
เห็ดลงวัดเลย
อื้อ เหือแตกเลยบ่ดาวก็ได้ เด้พี่น้องมาแล้วได้เบิ่งแล้วบัดนี้ สองสาม
มึงเอากิน
สองวันเด้
ถ้ามาสุกก็แก้มาให้
มันเคลื่อน
อ๋อจานมันเขื่อนเนาะ
ลมมาแล้วมันเคลื่อน
เด้ก็ได้เบิ่งอยู่
ไปแล้ว
ตอกให้มันแน่นๆบ่ดาวก็ มันจะเคลื่อน
ได้แล้วได้แล้ว
ให้บ่ดาวเพิ่นหาบ่อนวางโทรทัศน์ใหม่พี่น้องให้นะแน่นตอนนี้ก็เบิ่งได้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นี่ ซ้ำกันเนาะกับของถ่าแม่ในบ้านเนาะดาว
สัญญาณ
อืม ชัดแจ๋วเลยบัดนี้ลงตารางก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอยู่ถึง มีพี่น้องหลายๆอ่านเบิ่งคอมเมนต์เนาะอยากให้ถ่ายเบิ่งครอบครัวเขาน้องเตาให้เบิ่งแน่ น้องเตาน่ะเพิ่นไปฝั่งไทยแล้วพี่น้องเพิ่นไปกับ กับพ่อกับแม่เพิ่นแล้วพี่น้อง เราก็เลยว่าสิมาเก็บผักบุ้งเอาไปผัดกินมื้ออื่น จักกำหนึ่ง แหละทีวีก็ซ่อมให้โอ้บ่ดาวเพิ่นหาสัญญาณให้น้องหลีดได้แล้วพี่น้องเอ้ย มันก็มาเก็บผักบุ้ง มันเป็นผักบุ้งพื้นบ้านสินัวแซ่บเลยผักบุ้งอันนี้ คุณยายบอกเก็บเอาเก็บเอาแล้วว่ามีแต่คนมาเก็บ แม่นแหละหญ้าก็หลายหลาย ก็เอาฝุ่นใส่มันอีกเห็นสิหลายมั้งนะพวก ผักบุ้งพื้นบ้านแซ่บ
สบายดีพี่น้อง
เรียบร้อยบ่
แล้วนะ
แล้วแล้ว
งามไว้ดิผมบอก
อืมยิ่งเด็ดยิ่งแตกเนาะ
หอดเลยอยู่บ่
ใครได้มันมันบ่แดดได้ตอนนี้นะ
ในขนาดบ่แดดนี่ยังเอาปัญญา
เอาเฮ็ดปวกบ่จักซะ
เออ
จะว่าเฮ็ดปวกออกบ่จักบ่ บ่ได้เลาะโคกอีกมื้อนี้บ่ได้เลาะ
เอาบ่หลายดอกอันนี้เมื่อก็เหี่ยวถิ่มซื่อ
เมื่อพัดกินใส่น้ำมันหอย กับกับแกงหน่อไม้เด้เนาะผักบุ้งนี่เข้ากันดี งามดีทั้งขอกมัน
อาโก้
แดดมาเลยเด้อบ่ ถ้าปลูกมันบ่ได้งามปานใดเลยโอ้ยรถตลาดก็เกลี้ยงแซะ จักมีหยัง
มาแม่อีก
ไปเบิ่งก่อน ถุงใส่ผักแล้วว่ะโอ้ยนี่ใส่นี่ก็ได้นี่ดาว
โอ้ยใส่กว่านี้คือ
มีขนมนี่ปั้นให้คุณยายนะรถตลาดหน่อยมา เอานี่ในมือนี่ ผักบุ้ง
กินเบิดไปแล้วเนาะ
ตลาดหน่อยก็บ่มีหยังขาย <laughs> เบิดแล้วมีบ่หลายอย่าง
ตลาดมากระเบิด
บ้านได้นี่
จักว่า
บ้านได้คุณยายก็คือสนิทกับเจ้าแท้
มาแวะประจำ
ว่าว่าอย่าง
มาแวะประจำบ่
คู่มืออ๋อจะไม่มา
อื
บ่มีเงินมันก็ป้าไปให้
ม เอาไว้ซื้อหมากซื้อผู้กินเออซื้อหมากซื้อผู้กินไปซะ
เออ เออแล้วกินเองแล้ว
เคี่ยวอะไรได้ซ้ำกินได้พี่น้องเอ้ย
กินแล้ว
ก็สั่งว่ากินนั่นแหละนะ
คันบ่มีตรงนี้ก็อยู่บ่ได้
กินหมากกินผู้ เคี่ยวตลอดตื่นมานี่เขาว่าท่าน
ต้องให้กิน
อืม
กินเคี่ยวอะไรได้
มันคือจะอมงอน
พูนนะ <laughs> ป้านั่นบอกคุณยาย
ว้าย
อมนอนพูนนะ
ว่าอยู่ก็ก็พักบงของบักใจ
นะ
ให้คุณยายไว้กินแน่เออ
ไป อืม
ตอนแรกงานบ่เคย
ปันกัน มากินดู
เบี้ยวอีกก็ให้เล็กน้อยซุ่มอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเขากินตลอดอยู่ดอก
อ่ะอ่ะอ่ะ
กินประจำ
อืม
ให้กินชิมมึงแน่แล้วหน่อยหนึ่ง
มีหยังนี่ ก็กูสิกินหมด
นี่ของเรา
อ่ะอ่ะอ่ะ
กินรสนะจ๊ะบอบอ
อ่ะ
เอาไว้กินเล่น
บอกมันเด้ออันบอกไง หามาเปิดไง
อะไร
เออเปิดก็คือเก่าหั่นแหละ
อืม อ่ะอันนั้นแหละ
ได้แล้วบัดนี้
อืม
อืม
ที่เปิดมันก็มาก
เป็นงานเพียบ
อืม กูก็อยู่เรื่องกูก็ไปอยู่สี่ก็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 แก๊กกูเนี่ย
<laughs> เจ้าหยาเมื่อกี้
กูก็แก๊กมากมาเห็ดข้างมาพักนะ
พักหยังพักกำลึงอยู่บ่
พักจำเรื่องพักฟังพักพักแค่บอกพี่
ให้มันออกซะก่อนกว่าให้ว่าก็ได้ให้มัน
อืม
ก็
ไง
อืม
ไป
ผักของคุณยาย
ไหวให้จะเก็บแอลก็อยู่ เอาเห็ดใช่แล้วเก็บอยู่
หาซื้อยาให้ยา
ห้างเจไร่มีป่ะ ห้างเจไร่ปักช่อง
ห้างเพื่อนเขาหน่อยก็เอาไว้ ก็เพื่อนงานงานกับเพื่อนป่าอยู่
กินแต่หมากนะผู้เฒ่านี่พี่น้องเอ้ย เขา
เอาไงได้ก็เอามาปลูกมาหายบ่ได้
เขาบ่แซ่บเท่าหมากนะ ในการเคี่ยวหมากนะมันมีหยังแหน่ยาย
มามาที่เสียปูน ปู
ผู้
ยาเมาบ่
ลาเมา
ยาเมาก็เคี่ยวเอ้ยเจก็ใส่อยู่
ใจอยู่ซะ
โอ้ใส่แล้วบ่ใส่ยาเมา
เมาอยู่บ่ซะ
อืมบ่เมาไว้
<laughs>
เนี่ยเชื่องง่ายช้าจุง
เสียงเจียว
ไม่เรื่องก็อยู่ยะ
ว่า
บัดเขาบัดอันเอาหมากมาให้เพิ่นเพิ่นเสียงเขาเลย
หายอยู่ เอาตัวบัวเมาแล้วหายมันเอาหายมัน
มันบูนนะ
ง่ายยังเอาหายง่ายยังเอาหาย
อย่ากลัวเด้อผู้เฒ่ากันเสียงกันนี่เนาะ
เชื่องมัน
อืม
มันใจร้ายกับผู้จึง
อืม
โอ้ยมันก็เปลืองแล้ว
โอ้เสือตัวนี้นะพี่จอยบ่จักซื้อให้มาแต่ผู้แลมุกดาหารค่ะ
อืม
จื้อจื้อได้แล้วเนาะถ้าเพิ่นได้มาส่งคลิป
อืม ตัวหนึ่ง ก็ห่มพร้อมกันอยู่
งามอยู่
เขาก็จะเสือห่ม
ลายแต่อ้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละผู้เฒ่าเพิ่นก็อยู่เพิ่นก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนเสียหญ้าปลูกผัก
อยู่น้ำเพื่อนน้ำชาตินี่แล้วก็กอกแกะๆอยู่เสีย
หลานบ่อยู่ก็ได้
อืม
มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นว่าสิเข้ามานอนอีกเปลี่ยนมื้อ
อืม อืม
แลงนอนนามื้อฮื้อนอนบ้าน
บอกมัน
เปลี่ยนกัน
มันโทรโทรเบิ่งอีเกี้ยดู กูหายกูคนบ่โทร
เติบแล้วพี่น้องเอ้ย ยายบอกเพิ่นว่ามาเบิ่งในผักกูนะเพิ่นว่าเพิ่นปลูกอัน ผักกาด มื้อนั้นเฮาก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งได้ได้เนาะ อู้บักเขือเพิ่นพี่น้องป้าบักเขือ ไปเบิ่งก่อน บักเขือลายเพิ่นพี่น้องนี่ เด้ บักเขือข้างกบห้องบ้านห้องห้อง สองสามต้นบ่ได้เนี่ย เพิ่นปลูกไว้ เด้เออนี่ผักกาดเพิ่น ใหญ่แน่เด้ จักหน่อยกินกับป่นกับแจ่ว สวนเพิ่นสะอาดสะอ้านดีพี่น้องเอ้ย หญ้านี่โว้ยบ่ค่อยมี แต่ว่าสวนเฮาไอ้ที่ มีเวลาก็สิดูแลอยู่ แต่ว่ามื้อใดก็ได้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยก็ยังดีเนาะพี่น้องแต่ละมื้อก็ แรงซะก่อนสิเริ่มเอาหญ้าออกนี่เราก็ เสียหญ้าออก ผักอันนี้เนาะ ผักเสียนเหรอ ก็ยังบ่ทันได้ตื่นมาคือไตไผ อืม กินกับตำบักหุ่งเด้หอมหอมมาก ผักของคุณยายปลูกไว้ก็ค่ะ อุ้ยผักหอมเสริมเพิ่นไปตัด ใส่ลาบใส่ก้อยพี่น้องผู้ งามงามผักเสริมเพิ่นนะ เพิ่นบริวัต ดี งามไหมคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาหาบส้มไว้พอกัน
เออขอบคุณ
พอกันใหม่พี่น้อง
ใหม่
แล้ว
เอ้ย มาสมมาเบิ่งทีวีให้ยายแล้วแล้วแหละ
อืม <laughs>
ได้บัดนี้บ่มีเคลื่อนไปใช้
ก็สิกลับออกหน้าแล้วป่ะนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อสำบายด
ง่ายก็เปิดบ่เป็นดอกใครอีกบ่มาเปิดขาย
ี บอกดูพี่น้องป้านเลือดกินหมางอ่ะโอ้
<laughs> เครื่องมากมาไงเนี่ย
ย อย่าคืออันเลือดนี่เนาะความมันแดงนะ
อืม ง่าย
อ้าวไม่เฮาเขียวลองเบิ่งดูเลย
เครียดไหม
อืม
ฮะ
อ้าว
สิบ่ติดเด้อ
ไม่ได้ประตัดดอกเชื่อละคำอะไร กูยังแต่แต่กูยังง้อยกว่าอีกเขี้ยวหมากอ่ะ
พูนนะแม่และพ่อแม่พาเขียวตะกี้
อืมแม่กูไปเขี้ยวหมากเด้อ
จะปัญหามาได้ใช้จ้ะ
ไปน่ะ ไปเห็นก็เกี่ยวก็จะเกี่ยวเบิ่งเนาะ
เก็บขี้ขหมากเขาเจ้าไปนำทาง
เออ
ถ้าไปกำลังเขาเจ้าค่ายมาใหม่เก็บเขี้ยว
โอ้
อืม
ยน้องเอ้ยคุณยายเราสุฟัง
บาทีห้าแก่ห้าแก่ไม่เท้าบาทแม่แม่เขา ทำไมเท้าชูนี่เด้
อืม
อือหือ
เราจิ้มแขวมาให้เบิ่งจักอันยังออกมาจากแขวเราโอ้ยบ่เก็บเขี้ยวจักเขือบาทเขี้ยว
ลาบแล้วบ่
เอออีพอ
เคี่ยวเองบัดนี้
เขี้ยวเองคำพี่
อืม แสดงว่าเคี่ยวมาแต่น้อยจนเฒ่านี่
โอ้ยจะน้อยจนเฒ่า
ปาด
แม่กูนั่นมาจะใช้แล้วไปเอาไปหาอยู่พูเมืองภูมิ
บ่แม่น บ่แม่นเป็น
มาแล้วก็บอกแล้วคำ
สี่สิบห้าสิบปีแล้วบ่ดาวขนาดนั้นเนาะห้าสิบปี
อ๋อเรื่องนี้นะ
บ่เว้าแล้วพี่น้องเอ้ยความมันน่ะเนาะ
มันแปด แปดสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่าอยู่
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า เออแม่ใหญ่
อืมเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าแล้ว
เจ็ดสิบเก้า
หวยมันก็บ่แม่นห้าสิบ
ปีหน้าก็แปดสิบ
อืมปีหน้าก็แปดสิบ
ปีแล้วบ่โอ้ยห้าสิบหกสิบปีแล้วขนาดนั้นเนาะ
โอ้ยเกี่ยวมา
แต่ซ้ำน้องหลีดหั้นว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบเก้ามันก็หกสิบปลายพอแล้ว เที่ยวแต่
อืมแหละพี่น้อง
เที่ยวมาแล้วหกสิบปลายปี
เกี่ยวแต่น้อยๆทำอี
<laughs> แขวแล้วยังดี
แขวสมควรนะลิแขว
แถวบ้าน
ทองคำอะลิให้นะ
เออแขวน่ะบ่ได้ออกเด้อ
จะช่วยได้ ขั้นพัดเนี่ยก็ข้าวอยู่ไรขั้นถูหักบกที่ขายนี่ยา
เออ มันยังแข็งแรงอยู่แขวเพิ่นยังบ่ทันตีงบ่ทัน
อืมเที่ยวว่า
อหลี
หยังเลย
เฮ้ย
เนาะแขวยังเคี้ยวหมากได้เซ้ย
บ่จะช่วยจะกินหยำนั่นมาค้ามกับจำกว่าฮะอีจิ้มอีจิ้มน่ะโอ้ย
อืม
แล้วเฮาเก็บแขวเผื่อโอ้ยแขวกูยังหมอ
อืม
สายตาเนี่ยยังดีบ่
อืม
ยังได้เป็นไกลอยู่
เห็นไก่
โอ้สายตายังดีอยู่
อืม
เห็นไก่อยู่
โอ้สาธุอายุยืนคือยายนี่
อืม อืม ไม่โยนใจนะคือว่า
สำคัญอยู่เราน่ะเท่าใด
ไม่เลี้ยวมาบัง
เราน่ะเท่าใด
อืม
จากอะไรอยู่เลย
เราน่ะเจ็ดสิบ
จำ
นี่แหละพี่
กว่าๆ
จำกัน
น้องก็เว้า
แล้วบ่
ก็พอบักเรื่องปีเดียวกัน
นัวหัวม่วนกับคุณยายพ้อกันใหม่
กูก็พอ
อืม
สำบายด
บักเรื่อง
ี
กับไม่เถามึง
อืม
ไม่เถาเนาะ